การช่วยเหลือและสนับสนุน บทบาทของคุณในที่ทำงานอาจเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นมากขึ้น คุณอาจเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ฟังที่ดี หรือเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ทำงานเพื่อสังคม สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ระวังความไม่ชัดเจน แม้จะมีสัญชาตญาณที่ดี แต่ก็อาจมีความไม่ชัดเจน หรือความสับสนในบางเรื่องเกี่ยวกับงาน การสื่อสารที่คลุมเครือ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ควรพยายามหาข้อมูลให้ชัดเจน และยืนยันในสิ่งที่สำคัญ การเงิน รายรับจากความเมตตา สถานะทางการเงินของคุณมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในเดือนนี้ คุณอาจมีรายรับจากความเมตตา การช่วยเหลือผู้อื่น หรือจากงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ความบันเทิง หรือจิตวิญญาณ นอกจากนี้อาจมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ เข้ามา การใช้จ่ายเพื่อผู้อื่น คุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น การทำบุญ หรือการใช้จ่ายเพื่อคนที่คุณรัก การใช้จ่ายในส่วนนี้จะนำมาซึ่งความสุขทางใจ แต่ก็ควรมีการวางแผนงบประมาณที่ดี และไม่กระทบกับความมั่นคงทางการเงินของคุณ จัดการเรื่องหนี้สินหรือข้อผูกมัด หากคุณมีหนี้สินหรือข้อผูกมัดทางการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทบทวน และจัดการให้เป็นระบบมากขึ้น การวางแผนการชำระหนี้อย่างรอบคอบจะช่วยลดความกังวล ความรัก คนโสดสำหรับคนโสด เดือนนี้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ มีจิตใจดีงาม หรือคนที่คุณสามารถเชื่อมโยงกันได้ในระดับจิตวิญญาณ ความรักอาจเริ่มต้นอย่างโรแมนติกและเต็มไปด้วยความฝัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะเต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และความเห็นอกเห็นใจ คุณและคนรักอาจมีโอกาสได้เปิดใจพูดคุยในเรื่องที่ละเอียดอ่อน หรือได้ทำกิจกรรมที่ช่วยเติมเต็มความสุขทางใจให้แก่กัน การดูแลเอาใจใส่กันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ระวังความอ่อนไหว แม้จะมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ก็อาจมีความอ่อนไหวหรืออารมณ์ขึ้นลงได้ง่าย การเปิดใจพูดคุยอย่างจริงใจ และเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและลดความเข้าใจผิด